จากเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิทางภาคใต้ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ที่ผ่านมา เป็นแรงบันดาลใจสำคัญยิ่งที่ทำให้คุณหัตถยาอารีการเลิศ อยากก่อตั้งชมรมคนอาสากับเพื่อนๆ เพื่อทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคม อย่างไม่มีข้อแม้
การที่จะไปสมัครไปทำงานอาสาสมัครเราก็รู้สึกว่ายากจังเลยกว่าเขาจะรับสมัครเรา เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรารวมตัวกันเองดีกว่า ก็เริ่มต้นจากจุดนั้นนะคะพี่ตาก็จะมีเพื่อนๆที่มาจากจุฬาด้วยกันอยู่3คน ก็นั่งคุยกันทานข้าวกันบอกว่าทำชมรมอาสาสมัครกันดีไหมเราไม่ได้เคยทำกันมาตั้งเกือบ20 ปีแล้วลองมาดูซิว่าเราจะทำชมรมกันก็มาจากหลายแผนกค่ะก็ได้ไปปรึกษาคุณไกรแสงที่เป็น HR ของที่นี่ก็แนะนำให้ตั้งชมรมขึ้นมาวันที่เราเริ่มเปิดชมรมเนี่ยคือวันที่ 28 เมษายน 2552 นะคะวัตถุประสงค์ชมรมก็คือว่าเราจะรณรงค์เรื่องคุณค่าแห่งการให้ ซึ่งตรงนี้เราก็จะทราบข้อจำกัดของเราดีว่าเราเนี่ยทำงานเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ในกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเราอาจจะคิดว่าเราเป็นผู้ให้นะคะในบางครั้งเนี่ยพี่ตากลับรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ ชมรมคนอาสาเราเปิดกว้างสำหรับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานทรูหรือเพื่อนพนักงาน CP รวมทั้งญาติพี่น้องด้วย ตอนนี้เราอยากจะมุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่เป็นคนรุ่นใหม่ของสังคมค่ะเรามองว่าเราได้บ่มเพาะงานจิตอาสาเนี่ยเข้ามาในจิตใจของแต่ละคนในจิตใจของเด็กๆซึ่งเป็นลูกของพนักงานหรือว่าลูกของเพื่อนพนักงานเมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะอยู่ในใจของพวกเราคนที่ไปทำงานอาสาเมื่อไหร่ที่มันผลิบานเมื่อนั้นนะคะพี่ตั้มมองว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนมองหาอยากจะให้ประสบความสำเร็จด้วยกันเป็นประเทศไทยที่มีแต่จิตใจที่อาสาและแบ่งปันกันค่ะ
จากการรวมตัวกันของคนกลุ่มเล็กๆ เมื่อหลายปีก่อน กลายมาเป็นชมรมคนอาสาที่เปี่ยมไปด้วยพลังในการขับเคลื่อนงานจิตอาสาในสังคมปัจจุบัน และคอยเฝ้าบ่มเพาะคนรุ่นใหม่ ให้เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งจิตอาสา เพื่อสืบสานงานช่วยเหลือสังคม